สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนโตโต้
And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight.
โอ้โห
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณคะ
ทายซิลูกใครเอ่ย
ลองทายดูซิพ่อเขาเป็นใคร
คุณคะ คือถ้าเราไม่ได้อ่านสคริปต์มาก่อนนี่เจอกันข้างนอกเราไม่รู้เลยนะคะ
ไม่รู้ ให้พ่อนางมาเฉลยมา
งั้นขอเชิญคุณพ่อของคุณน้องสุดสวยคนนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าย
นี่เลย
ลูกสาวพี่เกริก ชิลเลอร์
ถูก
สามสาวครับ
ลูกสาวใบเถาคุณพี่
แป๊บเดียวก็
คนโตเลยโตขนาดนี้
โตมากแล้วนะ
ลูกพี่หรือหน่อไม้คะแตกหน่อค่ะ
คนโตชื่อ
แซมมี่
แซมมี่14 คนกลาง
วินนี่ค่ะ
วินนี่อายุ
10ค่ะ
10
บิวตี้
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 อายุเท่าไหร่ลูก
7
นี่มันเหมือนแม่มันมากเลยอ่ะดูมือแขนเท้า
เป็นบล็อกเดียว
เลย
พี่อ้อมเลยเนาะพี่อ้อมเลยเนาะ
พ่อห่วงไหมจะให้เข้าวงการหรือเปล่า
จะเข้าหรือเปล่าก็แล้วแต่เขาในที่สุดแล้วเราก็ต้องให้เขาเลือกเอง
ในที่นี้3คนนี้มีใครอยากเข้าวงการไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอ ไม่เอาเลยเหรอดูลูกพี่ไม่มีใครเลยอยากเข้าวงการ
ยังเด็กอยู่ก็อย่างเงี้ยฮะบางทีก็อาจจะเห็นเราทำงานกับดึกดื่นทำงานไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ้าวมาทายของฉันบ้าง
มีอีกเหรอ
มีลูกของดิฉันนี่นะ เผลอแป๊บเดียว
ยังไงคะ
มันโตขึ้นมาอย่างนี้เลยอ่ะตกใจมากเลย
เอาสิ
อ่ะมาดูกันเลยว่าคือใคร
มา
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทาง ของเธอ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะให้ทายว่านี่คือลูกของใคร ลองทายดู
จริงนะพอเราดูคลิปเฮ้ยแล้วมาดูหน้าเฮ้ย
คุณผู้ชมอาจจะทายไม่ถูกแน่ๆ
อ้าวขอเชิญคุณพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูมีฝาแฝด
เดี๋ยวอันนี้ใหญ่อันนี้เล็กใช่ไหมครับ
มีสองก็หนักแล้วนะนี่มีอีกหนึ่งมีสองก็หนักแล้วนะนี่มีอีกหนึ่ง
เอาแนะนำตัวก่อนแนะนำตัว
อันนี้คือ
ค่ะจินนี่ค่ะ
จินนี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
19 ปีค่ะ
19
แล้วชื่อเจแปนครับ
เจแปนอายุ
16 ปีครับ
โคตรเหมือน
คุณแม่
ชมพู่ถึงขั้นมอง มันยิ่งกับบล็อกเซินเจิ้นอีก ข้อออกมาเหมือนทุกอย่างเลยใช่ไหม
คือเวลาเราเห็นเด็กเติบโตขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตัวเราบ้าง
แก่
ไม่แก่มาก
จินนี่ร้องเพลงเพราะขนาดนี้ใครสอน
คุณพ่อสอนด้วยแล้วก็มีเรียนด้วยค่ะ
แต่ตอนพ่อเราร้องเพลงคือ
ไม่ทราบว่าคุณกระแบจำภาพนั้นภาพเดียวเหรอมันมีเพลงช้า
คุณคือไอดอลในยุคดิฉันนะคะคุณก็อย่างนี้กันอยู่เจแปนทำอะไรไหมเจแปนชอบอะไรบ้าง
เล่นเกม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยตลกกันหน้ามันเหมือนกันมากเลย เอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาอีกบ้านหนึ่งเลยแล้วกันพร้อมแล้วขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใครก่อน
โอ้ไม่ต้องทายก็รู้แล้วนี่ดูดิ
นี่เนาะ
โอ้จะมีใคร
เอาขอเชิญคุณแม่ออกมาเลย
สวัสดีค่ะ
นี่ก็อีกคนหนึ่งลูกตัวเท่าแม่แล้ว
ใช่ค่ะ
นี่สูงกว่าด้วยนะคะ
เวลาดุลูกก็แบบทิกเกอร์
ทิกเกอร์ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับผม
12 ครับ
เอาทิกเกอร์จริงๆเนี่ยบางคนเขาก็มีเล่นดนตรีมีร้องเพลงทิกเกอร์ชอบทำอะไร
เล่นกีตาร์
อ๋อชอบเล่นกีตาร์เป็นแนวไหนกีตาร์แบบไหนครับผม
electric กับอะคูสติก
อ๋อได้ทั้งสองอย่างเลยเขาเหมือนเนาะ พ่อผสมแม่เลยเนาะ
เล่นกีตาร์ได้จากแม่ค่ะเล่น
ล้อ หมวยในฐานะคุณก็กำลังจะมีลูกเนี่ยนะคะคุณดูลูกแต่ละคนแล้วเอาไงดีคะคุณ
ไม่ได้เลี้ยงเองมันโตเร็วเนาะ แต่เรายังต้องผ่านอะไรอีกเยอะใช่ไหมคะ
สาหัสสากันเลยแหละครับ
ปีหนึ่ง365 วันอ่ะคุณเป็นแม่ด้วยอ่ะ คุณจะเห็นความเจริญเติบโต บนคราบน้ำตาของพ่อ ที่คอยห่วงใยทั้งแม่และลูก
เรื่องของลูกนี่คือความรับผิดชอบต่อจิตใจไปตลอดชีวิตพ่อกับแม่
จริงนี่ยังไม่มีเรื่องฟงเรื่องแฟน
ยังต้องร้องไห้กันอีกเยอะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้หมายความว่าคุณพี่น่าจะห่วงลูกสุดเลยไหมคะเนี่ยนี่ลูกสวยด้วยอ่ะ
ก็ห่วงอ่ะ
ห่วงอ่ะนี่ก็หนวดเขาเฟิร์มแล้วเนี่ย
แต่คนห่วงมากกับผมก็คือแม่นั่นคือแบบเป็นจงอางหวงไข่เลย
คือแบบถ้าจะมีคนมาจีบต้องผ่านแม่ให้ได้ก่อน
อ๋อเหรอ
แม่คือห่วงมาก
เธออย่าเพิ่งคุยกับเราคุยกับแม่เราให้รู้เรื่องก่อนบิวตี้มีใครมาจีบเรายังคะไม่เอา วินนี่ไหมไม่วินนี่
วิน
ไม่
จริงหรือเปล่าพี่จริงป่ะ
นี่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันเบรกหน้าไหมจะให้ทะลุปูโปร่งกันหมดเลยทั้ง3ครอบครัวเนี่ยนะอ่ะพักสักครู่ค่ะ
ชอบพ่อเล่นบทอะไรที่สุด
เป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด
ใช่หรือว่าพ่อเป็น
อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปได้ใช่
ร้องไห้เพราะเห็นป้าเล่นละคร
โอ้ป้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเล่นอะไรแล้ว พ่อเขายิงตายอย่างเดียวเลย แต่ท่าทางเหมือนกันมากเลยอ่ะพี่แมว
เชื่อไหมกี้นะ พอหันมาแบบเฮ้ย